สวัสดีค่ะพบกับชาวราศีของเดือนมีนาคม 2566 เหมือนเช่นเคยนะคะ เดือนนี้จะมาช้าหน่อยแต่ยังไงก็ยังมานะคะ พูดถึงชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคม คือเป็นชาวราศีพิจิก นะคะในเดือนนี้ค่ะจะมีดาวย้ายทั้งหมด หลายดวงเลยเห็นไหมฮะมีดาวใหญ่ๆคือดาวเสาร์กับดาวมฤตยู นะคะดาวเสาร์อ่ะเขาย้ายไปแล้วอ่ะย้ายตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะคะเวลา 7:39 น.นะคะเสร็จแล้วก็จะมีดาวมฤตยูเห็นไหมฮะ ก็จะย้ายเข้าราศีพฤษภ นะคะวันที่8เวลา 21:44 น.ดาวพุธ จะย้ายเข้าราศีมีนวันที่11เวลา 02:10 น.นะคะแล้วก็มีดาวอังคาร จะย้ายเข้าราศี เมถุน วันที่12เวลา 20:06 น.นะคะ ดาวอาทิตย์ จะย้ายเข้า ราศีมีนวันที่15นะคะเวลา 8:30 น.นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายทุกกลางเดือนอยู่แล้วอะนะคะพอกลางเดือนปั๊บดาวอาทิตย์จะย้าย นะคะจากราศี นี่มาราศีกุมเข้าราศีมีน ดาวเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่23เวลา เที่ยง 12:46 น.เสร็จแล้วก็จะมีดาวพุธย้ายละดาวพุธจะย้ายเข้าราศีเมษวันที่30เวลา 22:52 น.ดาวพุธเนี่ยเดือนนี้เขาเดินผิดปกติเขาเรียกว่าเดินเสิร์ชคือเดินเร็วนะฮะปกติเดือนหนึ่งอาจจะเดินแค่ราศีเดียวเองนะฮะนี่เขาย้าย2ครั้งเลย นะฮะจากกุมมามีนมาเมษ ทีนี้เรามาพูดถึงดาวเสาร์ ในเดือนนี้ฮะดาวเสาร์ย้ายเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวใหญ่เขาอยู่ในแต่ละราศีคือ2ปีครึ่งนะคะเขาอยู่ในราศีมังกร2ปีครึ่งนี่เขายกเข้ามาสู่ราศีกุมละจะอยู่อีก2ปีครึ่ง นะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้างก็เห็นมาในตามเว็บไซต์อะไรอ่ะเขาจะมีสะเดาะเคราะห์ทำนู่นนี่นั่นแต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะดาวเสาร์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวโทษทุกข์ไทยเสาดาวเสาร์เนี่ยความหมายเขาก็คือเป็นคนตกทุกข์ได้ยาก คนแก่ นะคะชั้นกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นดาวความทุกข์ เป็นธาตุไฟ แต่ดาวเสาร์ก็เป็นไฟถ่านไงฮะไฟถ่านก็คือเขาเรียกว่าไฟสุมขอนฉะนั้นก็ถึงบอกว่าโทษทุกข์ไทยเสาร์เวลามีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ มันจะใช้ระยะเวลานานนะความหมายก็คือไฟถ่านนี่เองเห็นไหมเวลาดับแล้วเนี่ย เขาจะยังร้อนระอุก็คือความเป็นถ่านเขานี่แหละ นะคะในความหมายของดาวบาปเคราะห์ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเนี่ยค่ะเราก็คือใครก็ได้แต่ละราศีเราก็ไปรับพระเสาร์ก็คือไปทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากนะคะ ไปทำบุญโรงศพ ไปสถานคนแก่ที่ ไม่มีลูกหลานเนี่ยไปเลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเข้าวัดก็บางคนเนี่ยไหมเขาจะไปล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยซื้อไม้กวาดซื้อถุงดำอะไรเข้าวัดไป คือจะทำอะไรเกี่ยวกับ ที่ไม่ใช่สูงสูงฮะต่ำมาว่าคนตกทุกข์ได้ยากเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วก็ ถ้าเราไปไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสอยู่บ้านค่ะสวดมนต์ นะคะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เปิดดูค่ะมีผู้ที่เกิดวันเสาร์ใช่ไหมสวดกำลังของพระเสาร์10จบเพราะพระเสาร์เนี่ยเขากำลัง10แล้วก็แผ่เมตตาไปนะคะกราบไหว้พระพุทธรูป พระนาคปรกที่เกิดวันเสาร์ก็แค่นี้ค่ะก็สบายใจได้แล้ว นะคะ เรามาดูของ ลัคนาชาวราศีพิจิกกันเห็นไหมฮะ เขาดาวอังคารเนี่ยเป็น เจ้าเรือน ดาวอังคาร นะคะ ดาวอังคารเนี่ยเขาไปอยู่เป็นอะไรเป็นประ ตัวเองเนี่ยไปเป็นประอยู่ในภพ ปัตตนิ นะคะ อยู่ในภพปัตตนิก็คือชีวิตเราเนี่ยก็จะต้องยุ่งเกี่ยวกับเพศตรงข้ามกับเพศตรงข้ามกับความรักถ้าเจอคู่เนี่ยนะหรือว่าอยู่กับคู่เนี่ยก็ระวัง กลัวคนจะมาเอาของเราไปหรือว่าเจอคนที่มีเจ้าของก็ต้องให้ ระมัดระวังนะคะเพราะว่าด้วยตัวเองไปอยู่เป็นประอยู่ข้าง ตรงข้ามลัคนาเราเนี่ยนะคะเป็นประคือการแบ่งปันว่างั้นเถอะแบ่งปันคู่ของเราให้คนอื่น เอาคู่ของคนอื่นมาแบ่งปันให้เราอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยก็คือถ้าไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้นก็คือจะเหนื่อย คือเราจะเหน็ดเหนื่อยกับเพศตรงข้ามกับคู่เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเขาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ ของดาวศุกร์ใช่ไหมฮะ ศุกร์เข้าไปอยู่ในภพปุตตะถ้าคนที่ยังไม่มีความรักอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องได้เจอความรักใหม่ๆนะหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องให้มีความระมัดระวังนะจะไปปิ๊งใครเข้า นะคะ ช่วงเนี้ยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนของศุกร์ ใช่ไหมซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันเจอปั๊บ ปิ๊งเข้านะก็ต้องให้ระวังเหมือนกันเพราะว่ามีดาวพฤหัสอยู่นะพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคุณธรรมศีลธรรม นะก็ให้มีความระมัดระวังจะได้เงินจากคู่จากเพศตรงข้ามจาก ความรักใหม่ๆ ก็บอกแบบนี้ นะคะ ทีนี้พอมาวันที่8ปั๊บ นะคะ มฤตยูย้ายละ ย้ายเข้ามา อยู่กับ ตนุรักษ์ตัวเองละมฤตยูกับอังคาร ช่วงนี้ก็ต้องระวังการขับรถขับลานะคะอุบัติเหตุ ก็ต้องให้ระวังเหมือนกันนะคะดาวอังคารเนี่ยเปรียบเหมือนรถใช่ไหมไอ้มฤตยูเนี่ยก็คืออากาศก็ระวังเหมือนกันขับรถขับลาอะไรไประวังต้นไม้หรือระวังอะไรของที่มาจากลมมาตก ก็ต้องให้มีความระมัดระวังเข้าไว้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเพศตรงข้ามกับคู่ครองกับการเจ็บป่วย นะคะ ทีนี้พอมาถึงเนี่ยวันที่11ปั๊บใกล้ๆกันเห็นไหมฮะดาวพุธก็จะย้ายละ นะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนอะไรฮะเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนลาภะอ้าวมาอยู่ในปุตตะ อ้าวทีนี้แหละจะได้เงินได้ทองละจะได้ความรักใหม่ๆได้สิ่งใหม่ๆนะคะลูกหลานบริวารจะเอาเงินมาให้ หรือว่าถูกหวย ถูกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพิจิก ก็จะดีใน เรื่องเงินด้วยนะในเรื่องเงินเรื่องความรักใหม่ๆจะได้เงินจากเพศตรงข้ามจะได้เงินจากลูกหลานบริวารนะความรักใหม่ๆแต่ว่า ช่วงนี้จะเป็นอะไรฮะจะชอบความบันเทิงเริงรมย์ไอ้ปุตตะเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในปุตตะเนี่ยก็หมายถึงการบันเทิงเริงรมย์ความรัก นะฮะแต่ก็ต้อง ให้ระวังเหมือนกันนะเพราะไอ้ความบันเทิงเนี่ยไอ้ดาวศุกร์เนี่ยโลกีเขามาอยู่ในเรือนของพระหัสนะฮะคือยังไงก็แล้วแต่ ให้มีคุณธรรมศีลธรรมบ้างนะคะ พอมาเอาเรื่องคู่แล้วเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินดีค่ะชาวราศีพิจิกทีนี้มาถึงเรื่องงาน นะกัมมะ เจ้าเรือนกัมมะเนี่ย เขาอยู่ใน ราศี สิงห์ เห็นไหมซึ่งเป็นกัมมะดาวอาทิตย์ นะคะทีนี้พอดาวเสาร์ย้ายปั๊บ เสาร์ก็มาอยู่ร่วมกับอาทิตย์ซึ่งเป็นกัมมะเห็นไหมดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนพันธุของชาวราศีพิจิก นะเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุ ตนุกดุมพระเขาไปอยู่ในพันธุไม่ใช่เป็นเจ้าเรือนพันธุเขาเป็นเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ในพันธุนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาก็ จะมีความเครียดกับ อะไรฮะ คือกับเรื่องในบ้าน เรื่องบริวารเรื่องบุตรหลานนี่แหละแต่ในความ รับผิดชอบความเครียด ของเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ใหญ่หลวงเพราะว่าเสาเข้าไปอยู่ในเรือนของ ราหู นะคะก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องระวังบุตรหลานบริวารจะเจ็บป่วยเราจะต้องมีหน้าที่นะคะในการเหน็ดเหนื่อย กับเขานะคะกับเรื่องในครอบครัวความเป็นไปในครอบครัวในความมั่นคง นะคะแต่ทีนี้ความมั่นคงเนี่ย นะคะในความมั่นคงพันธุไปอยู่ใน เจ้าเรือนอริไงฮะ นะเราจะต้องมีการซ่อมบ้านซ่อมแซมบ้านหลังคาจะรั่วซ่อมแซมบ้านทำไปเถอะค่ะ นะคะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็จบชาวราศีพิจิก นะคะไว้แค่นี้ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป